สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ในช่วงดึก แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของอสกหอยู่เสมอ เข้ามาแล้วนะ วันนี้เพื่อนๆจำได้เนาะ วันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับคนที่รอคอยข่าวสารของทางเจ้าคุณพระเนาะ บางคนก็ท้อไปตามช่องทางโซเชียลว่าทำไมไม่มีโอกาสให้เจ้าคุณพระได้มาออกงานบ้าง ใจร้ายจังเลยเนี่ย รอพสกนิกรเฝ้ารอ รอแล้วรอเล่า แต่ก็ไม่ได้มีข่าวคราวของเจ้าคุณพระว่าได้เดินทางกลับมาหรือว่าจะออกมาปฏิบัติภารกิจออกมาพบปะกับประชาชนจนกระทั่งถึงเวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าคุณพระในวันที่ 26 มกราคม จนกระทั่งได้มีข่าวดี ซึ่งมี่ได้ทำเป็นคลิปสั้นไปแล้วนะว่าในหลวงพระราชทานสิ่งของพระราชทานนำไปให้กับองค์กรองค์กรหนึ่ง เพื่อเป็นการให้เกียรติทางเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี หลายๆคนก็อาจจะมีความปลาบปลื้มนะคะ อย่างน้อยก็มีงาน แล้วก็มีพระราชพิธีสำคัญสำคัญเกิดขึ้นในวันนี้อย่างมากมาย หลายๆคนก็มีการตั้งคำถามนะคะว่า เอ๊ะ มันมีความพิเศษอะไรตรงไหนไหม โดยเฉพาะในตลาดหลวงนะคะว่าทำไมต้องมาจัดงานในวันเดียวกัน ทำไมจะต้องมีพิธีบายศรีทูลพระขวัญในวันนี้ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าคุณพระด้วย อันนี้ก็คงจะให้เพื่อนๆได้แสดงความคิดเห็นกันตามสบายเลย ดังนั้นวันนี้นะคะเข้ามารับฟังข่าวสาร ก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในทุกประเด็น แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า วันนี้เราจะไปที่บทความสนุกๆ บทความของทางเพจ Royal World Thailand ซึ่งเขาได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับราชวงศ์ทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็จะมีลูกเล่นตามสไตล์ของเขาในการเขียนบทความข่าวให้มันดูสนุกสนาน มีความเป็นกันเอง มีการใช้ภาษาท้องถิ่น มีการใช้ภาษาที่กำลังอยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้ ดังนั้นเพื่อนๆได้รับฟังแล้วก็อาจจะต้องแปลงข่าวสารกันสักนิดนึงนะคะว่าเขาหมายถึงอะไร อันนี้ก็คงจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทางเพจนี้เลย อย่างไรต้องขอขอบคุณข่าวจากทางเพจ Royal World ประเทศไทยด้วย โดยเมื่อ 12 ชั่วโมงที่ผ่านมา วันนี้เป็นวันคล้ายวันครบรอบ 40 ปีของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี วันที่ 26 มกราคม 2568 ซึ่งก็อาจจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนัก เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าท่านเจ้าคุณพระได้ห่างหายไปจากวงการรั้วสีทอง ไม่ได้มีการออกสื่ออย่างเป็นทางการมานานหลายปีแล้ว แต่ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในพระราชสำนัก และยังคงเป็นที่กล่าวถึง และถวิลหาโดยเหล่าบรรดา FT ที่รอคอยการกลับมาของท่านอยู่เสมอ ช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากถูกเฟดออกจากวงการ เจ้าคุณพระยังมีบทบาทอย่างไรบ้าง แม้มิได้มีการเผยแพร่ข่าวใดๆอย่างเป็นทางการจากสำนักพระราชวัง หรือสำนักข่าวยักษ์ใหญ่ต่างๆ แต่กระแสข่าวของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีก็ยังคงมีอยู่เนืองๆ โดยเฉพาะในสังคมออนไลน์ ด้วยยังคงมีการปฏิบัติหน้าที่จากแดนไกล มีการสั่งการในโครงการต่างๆในหมู่ข้าราชการในพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการศาสนา ซึ่งช่วงนี้ท่านเจ้าคุณดูจะมีบทบาทในด้านของการส่งเสริมการศาสนามากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโครงการธรรมนาวาวังในพระราชดำริที่มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือเผยแพร่คำสอนของพระพุทธศาสนา เพื่อพระราชทานตามวัดต่างๆ ตลอดจนพุทธศาสนิกชนที่สนใจ อย่างไรก็ตามทุกอย่างใช่ว่าจะราบรื่นนัก เนื่องจากตกเป็นเป้าของการวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่ประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มที่จงรักภักดีต่อสถาบัน ที่วิจารณ์และให้ความเห็นว่ามีการเผยแพร่หลักคำสอนที่ไม่ถูกต้องหลายประการ และดูขัดแย้งกับคำสอนเดิมหลายๆอย่าง จนเป็นที่โจษจันกันไปทั่ว ตรงนี้น่าจะหมายรวมไปถึงทางพวกบรรดากลุ่มที่สนับสนุนทางพระราชินีสุธิดาซะมากกว่านะคะ เพราะว่ากลุ่มนั้นก็ฟาดไปเต็มๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของธรรมนาวาวังรวมทั้งพระตนด้วย แล้วก็การมาเคลื่อนไหวทางด้านศาสนา ของทางเจ้าคุณพระทำให้เราก็ได้เสนอข่าวไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมเอ่ยที่เป็นคลิปสั้นนะคะ เป็นการเขียนบทความของทางศาสนาโดยตรงเลย ก็คือน่าจะเป็นพระที่มีการสนับสนุนทางเจ้าคุณพระโดยเขาเขียนผ่านทางด้านเพจ thebuddha.com แล้วเราก็ได้นำเสนอไปแล้วเนาะที่เขาบอกว่าเป็นความอบอุ่นของคณะสงฆ์ที่เจ้าคุณพระได้เข้ามาดูแลทางด้านศาสนา ตรงนี้ก็เรียกว่าทำให้ทางแฟนคลับของพระราชินีก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะคะว่าเอาอะไรมาอบอุ่นก่อนทำให้ศาสนาพังซะมากกว่า เพราะมีการบิดเบือนคำสอน มีการนำธรรมนาวาวัง แล้วก็มีการเผยแพร่ ผ่านทางด้านพระอาจารย์ต้น อันนี้ก็เป็นการตำหนิของทางฝ่ายนี้นะ ก็นำมาประกอบกันคิดว่าทางเพจนี้ก็น่าจะหมายถึงกลุ่มของคนที่ปกป้องสถาบัน หรือว่าจงรักภักดีเนี่ยแหละ ซึ่งเขามีการสนับสนุนทางพระราชินีสุทิดา ก็แน่นอนว่าคงจะไม่ชอบทางเจ้าคุณพระ เพราะว่าก็ถือว่าอาจจะทำให้มีความสั่นคลอนทางด้านของความสัมพันธ์ ต่อมาเรากลับไปดูที่บทความ นอกจากนี้ยังมีการจัดพิมพ์ภาพวาดหลักธรรมพระราชทาน ที่มีการวาดตัวการ์ตูนลายเส้นน่ารักน่ารักง้องแง้งแจกจ่ายตามวัดและตามสถานที่สำคัญต่างๆ ซึ่งล้วนมาจากดำริและผลงานของท่านเจ้าคุณพระ และอีกสิ่งหนึ่งที่มีความเด่นชัดที่สุดก็คือ ยังมีการใช้พวงมาลาและพานพุ่มสีฟ้า ประดับไปด้วยตราประจำพระองค์ โดยมีอักษรย่อ MVS ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ ซึ่งถูกนำมาใช้เป็นตราประจำตัวของเจ้าคุณพระ เชิญวางเคียงข้างเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ เสมือนว่ายังไม่เคยหายไปจากวงการ แม้ดูเหมือนเป็นเงาไม่มีตัวตน แต่ฉันก็มีหัวใจ เจ็บตรงที่รู้ว่าเธอรักใคร และไม่มีวันเป็นฉัน หลายฝ่ายมองว่าการที่ท่านเจ้าคุณได้หายไปจากหน้าสื่อ คอยอยู่แต่หลังม่านถือว่าดีแล้วที่ได้เห็นเพียงแค่ทูลกระหม่อมและสมเด็จ ทรงปฏิบัติพระราชกิจเคียงคู่กันสองพระองค์ สมพระวชิรบารมี ดีกว่าการเสด็จพระราชดำเนินที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนที่รักสถาบัน ที่มองว่าบรรยากาศโดยรอบทุกอย่างดีขึ้น เมื่อมีเพียงแค่สองพระองค์ ไม่สนใจว่าล้นเกล้าจะมีพระราชเมียน้อย หรือฝ่ายในหรือนางในอีกสักกี่คน จะทรงมีโล่อีกสักกี่ใบ ตามสไตล์ของผู้ชายหล่อๆอย่างพระองค์ อี้หว่า ขอให้มีการยกย่องสมเด็จพระอัครมเหสีอย่างเป็นที่สุดก็นับว่าดีแล้ว อันนี้ขอหมายเหตุนะคะคำว่าอี้หว่าแปลว่าอะไร อันนี้มีก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่คาดว่าน่าจะเป็นภาษาทางภาคเหนือ เพราะว่าเห็นมีคนมาแซวกันเยอะมากเลยว่าแอดมินคนที่เขียนบทความนี้เนี่ยเป็นคนจังหวัดไหนกันแน่นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครทราบคำว่าอี้หว่าแปลว่าอะไรก็อย่าลืมช่วยกันแปลนิดนึงนะจ๊ะ อย่างไรก็ดี หายไปมิได้หายเลย กระแสข่าวหลายอย่างโดยเฉพาะครั้งล่าสุดที่มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แก้การสะกดนามใหม่เมื่อปีที่แล้ว ทำให้เห็นว่ายังคงมีบทบาทในราชสำนักเพียงใด ในฐานะผู้มิมีมลทินแมวเหมียว เหล่าเอฟซีพระสนมเอก และยังคงหวังและเฝ้ารอคอยที่จะได้เห็นกลับมาออกสื่ออีกครั้ง เพราะสาวเหนือเปิ้นตึงเลิศ ใผตึงจะมาตะตอนยอนอ่อนช้อยสู้เจ้าปี้ตึงบ่ได้ ไปตังใดมีก้าคนเมาเง้อผ่อหาเบ้อเบอ แม้วันนี้จะเป็นวันเกิดของเจ้าคุณพระ แต่ก็มิอาจเป็นที่สนใจเท่าไหร่นัก หากมีเพียงข่าวคราวการบำเพ็ญกุศลตามวัดต่างๆ และแฟนด้อมอวยพรท่านเจ้าคุณเท่านั้น เนื่องจากวันนี้เป็นอีกวันของประวัติศาสตร์ราชสำนักไทย ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะทรงรับทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายบายศรีทูลพระขวัญ จากบรรดาเจ้านายฝ่ายเหนือ ณ จังหวัดเชียงใหม่ ประชาชนส่วนใหญ่โดยเฉพาะชาวราชภักดิ์จึงหันไปสนใจและจับตามองพิธีบายศรีทูลพระขวัญ ล้นเกล้าและสมเด็จมากกว่า ซึ่งอาจมีเพียงครั้งเดียวในรัชกาลที่มีพิธีบายศรีทูลพระขวัญแก่ล้นเกล้าและสมเด็จ ซึ่งจะทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 3 ที่จะมีการทรงรับบายศรีจากเจ้านายฝ่ายเหนือตามธรรมเนียมประเพณี หลังมีการประกอบพิธีถวายรัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9 มาแล้ว ใดก็เตอะบอ เจ้าปี้ก็บ่ใจ้คนคิลิโคะโละอะหยัง คนงามๆ ตึงงามคู่ความเด่นดี ต้องฮักศักดิ์ศรีของกุลสตรีแม่ย่าแม่หญิง ในหลวงก็ตึงบ่ละเจ้าปี้ไหน วันเกิดเตื้อนี่ก็ฉลองไปคนเดียวก่อนอี้เนาะ นับถอยหลังเขียนลงปฏิทินหั้น ปิ๊กมาแต๊ๆ มาใด ก็ค่อยจัดเต๋มไปสามวัดแปดวัด สามบ้านแปดบ้าน เต๋มตี้เน่อเจ้า กำนี้เน่อ ออกมอกเลยเจ้า มงสามมาแน่ แฮปปี้เบิร์ธเดย์เทยู ขอให้ไม่ตีตบกัน ไม่มีมลทินมอนมวล วงเล็บ หนูรัตน์
Alles Gute zum Geburtstag.
เน่อเจ้าอีลุ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นบทความของทางเพจ Royal World ประเทศไทย สำหรับในคำสุดท้ายนะคะที่เป็นภาษาเยอรมัน ก็แปลว่าสุขสันต์วันเกิด ส่วนภาษาเหนือทั้งหมดนะมี่ก็พยายามที่จะอ่านให้ตรงตามที่เขาเขียน ถ้าออกเสียงผิดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย บทความทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเพื่อนๆได้รับฟังแล้วบางคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบเนาะเพราะว่ามี่ก็ได้ไปเห็นเหมือนกันว่าโอ้ยคนที่เป็นแฟนคลับเจ้าคุณพระก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงมาแซะแบบนี้ แต่หลายๆคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไป อันนี้เราก็ไม่ขอไปตัดสินกันละกัน แต่เป็นเพียงแค่การนำเสนอบทความอีกด้านหนึ่งของทางเพจนี้นะคะ เพราะว่าเขาก็ออกมาเสนอแนะในเรื่องของบทความแบบนี้ออกมาตลอดในทุกๆสถานการณ์ ดังนั้นในวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเป็นอีกสื่อหนึ่งก็แล้วกันที่เขาได้นำเสนอ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่มีหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเพราะสาเหตุอะไร ทำไมในหลวงพระราชินีถึงได้กำหนดวันนี้ ซึ่งตรงกับวันที่ 26 มกราคม ในการทำพิธีบายศรีทูลพระขวัญขึ้นมา หลายๆคนก็อาจจะมองเช่นเดียวกันกับมี่นะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราไปตัดสิน แต่เพียงแค่คิดอยู่ในใจนะคะว่ามันก็น่าคิดเหมือนกัน น่าจะเป็นความจงใจหรือเปล่าที่อยากจะให้พระราชพิธีอันสำคัญนี้ มันดูยิ่งใหญ่ แล้วก็กลบข่าวของเจ้าคุณพระไป อันนี้เป็นส่วนที่มีคิดเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นความคิดเห็นของเพื่อนๆ ก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนกันได้ เพราะว่ามันมีวันอื่นอีกมากมายอ่ะทำไมต้องมากำหนดในวันนี้ แล้วในทุกๆปีเพื่อนๆก็คงจะจำได้เนาะ ในวันคล้ายวันเกิดของเจ้าคุณพระก็จะมีการประโคมข่าวในเรื่องของการทำพิธี เจริญพระพุทธมนต์ตามสถานที่ต่างๆ ดังนั้นอาจจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าการจัดงานพิธีบายศรีทูลพระขวัญขึ้นมา มันก็จะทำให้กลุ่มคนส่วนใหญ่เนี่ยก็มุ่งตรงไป หรือว่าให้ความสนใจไปที่พระราชพิธีสำคัญนี้ อย่างที่บอกนะคะว่าในอดีตก็เคยมีการจัดในรัชสมัยของรัชกาลที่ 7 ต่อมาก็เป็นรัชกาลที่ 9 แล้วก็เป็นรัชกาลที่ 10 ก็น่าจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเป็นพระองค์ที่ 3 แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าในอนาคตจะได้เจอพระราชพิธีนี้อีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ถูกไหมคะเพราะว่าก็ไม่ได้มีในทุกรัชกาลนะดังนั้นก็ทำให้ประชาชนที่จงรักภักดีหรือว่าเป็นคนที่ปกป้องสถาบันเนี่ยก็หันไปให้ความสนใจเกี่ยวกับพระราชพิธีนี้เป็นส่วนใหญ่ด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าสาเหตุเพราะอะไรในการเลือกที่จะมาจัดงานตรงกับวันนี้เลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความคิดหรือว่าวิจารณญาณของเพื่อนๆทุกคนก็แล้วกัน เราเพียงแค่นำเสนอในความคิดอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารรอบด้านแล้ว แล้วก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ